เปิดการอบรมผู้ตัดสินกีฬาจักรยานประเภทเสือภูเขา ระดับนานาชาติ หลักสูตร MTB Elite National Commissaire Course ครั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาผู้ตัดสินให้มีความรู้และความสามารถ
หลักสูตร MTB นะครับ เป็นเลเวล 2 นะครับ ที่เป็น classroom เราอีก ไปรับเขาแล้วก็มาร่วมอบรมอีกคนศึกษาเพราะว่าการอบรมครั้งนี้ นะครับ มันจะได้แค่ผ่านก่อน มีการแนะนำตัว นอกจากนั้นก็เบตี้นี่เขาเป็น ซึ่งมาอบรมหลักสูตรที่แล้วก็เป็น BMX สอบเนี่ย เขาก็จะ oral test เขาก็จะถามเป็นภาษาอังกฤษแต่ตอนนี้นะครับเราก็เต็ม steam เลยนะฮะไม่มีการลาไม่มีการภาพร่างกายที่แข็งแรงต่อสู้ ในการที่จะ เข้ารับการอบได้พักพวกนะครับ อย่างโค้ชเกียรติเนี่ยนะครับ ก็เป็นการแข่งขัน แล้วก็นอกจากนั้นยังมี ที่ คุณ เอามาอบรมนะครับ เพื่อจะได้พื้นเคาะสนิมนะครับ อำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับแล้ว
ขออนุญาตมองกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง ขออนุญาตค่ะหนึ่งสอง
I will do the lecture from there because we are hooked to the Thai commissaire. There will be translator about learning. Okay, so that means you can ask question anytime. You can stop and do so. No need to ask permission like you are in kindergarten. And some of you have worked with me in mountain bike races in all parts of the world. Elite National Commissaire for mountain bike. So note, finish the track. So we are now concentrating on mountain bike. We have an enjoyable 5 days in the course. And like I say, as adults, you are responsible for your own learning.